สวัสดีครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์เมื่อเช้าดูข่าวนะครับมีคนไปยืนจองที่จอดรถแถวแถวมอเตอร์เวย์ นะครับแล้วที่จอดรถเนี่ยมันที่สาธารณะ คุณเอากรวยไปวางยังไม่ได้เลยผมมีคดีที่ศาลแพ่งเนี่ยหลายคดีศาลพิพากษาให้ยกกรวยออก นะครับแล้วการไปสร้างการเอากรวยหรือไปยืนขวางบนที่จอดรถเนี่ยที่สาธารณะเนี่ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว ก็ฝากเจ้าหน้าที่นะครับ นะมันมีคลิปไวรัลแล้วเนี่ยช่วยดำเนินคดีกับบุคคลเหล่านี้ คนเหล่านี้เขาเรียกพวกหน้าด้าน พวกไม่มีวัฒนธรรม นะ นะครับไม่ควรทำอย่างยิ่งแล้วพอมีคนเขาเลี้ยวรถเข้าไปจอดก็ไล่เขาไป คุณไม่มีสิทธิ์ไปไล่เขานะครับ เพราะที่จอดรถสาธารณะเนี่ยเป็นของทุกคน ใครมาก่อนได้จอดก่อนใครมาหลังได้จอดหลังเพราะนั้นการไปไล่เขาเนี่ยก็เท่ากับว่าคุณไปข่มขืนใจ นะมันเป็นความผิดต่อเสรีภาพนะครับมีโทษจำคุกนะครับลองไปดูนะฮะมาตราสามศูนย์เก้ากฎหมายอาญา อยากจะให้มีการดำเนินคดีจริงจังกับคนพวกนี้ นะดำเนินคดีเสร็จแล้วเอามาประจานผ่านสื่อ นะครับ นะถนนสาธารณะชื่อมันก็บอกแล้วสาธารณะทุกคนมีสิทธิ์ใช้เท่าเทียมกันไม่ใช่มายืนจอง นะ นะ ที่ดินตรงนั้นนะมันไม่ใช่โฉนดเป็นชื่อคุณที่ไหนล่ะ ก็ฝากไว้นะครับพวกหน้าด้านทั้งหลายนะครับ นะหน้าด้านหน้าทนมีวัฒนธรรมนะ นะ เอ่อเป็นคนรวยมีการศึกษาขับรถราคาแพงนะ นะขับรถราคาเป็นล้านสันดานสลึงเดียวอย่าให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ในสังคม นะครับก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปจัดการหน่อยครับ นะรู้กฎหมายกับเพจทนายคลายทุกข์ครับ เราตรงไปตรงมาครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับ